ครับผมโอชนอครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อ๋อสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวา
street view ครับของเทศบาลตำบลแก้งคร้อนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ
ไปบ้านอะไรนะ
ค่อยว่า
บ้าน
หรือง่ายๆคือก็เรียกว่าเมืองแก้งคร้อนั่นเอง
ไม่ไม่ไม่ชื่อบ้านอะไร
นะครับ
หินเหล็กไฟเหรอ หินอะไรนะหินมะไฟเหรอ
นี่ครับโลตัส
อ๋อค่ะพ่อค่ะเดี๋ยวนะพี่วน
แก้งคร้อนะครับ
ออกมาจากแก่งคอแล้ววนไปขวาใช่ไหมสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวา
นี่ครับธนาคารออมสิน
จ้า
สาขาแก้งคร้อ
จ้า
นะครับ
อ๋อจ้าขอบคุณจ้าพี่ จ้า ไปเลย
ให้ดูกันไป เรื่อยๆนะครับ นี่ครับโรงพยาบาลแก้งคร้อ
ตรงไหนจะถึงแล้ว
ที่ว่าการอำเภอแก้งคร้อนะครับ
ยังไม่ถึงใช่ไหม ตรงมาเลย ออกไฟแดงเลี้ยวขวาก็ตรงขึ้นไปมันจะมี สามแยกเราจะเลี้ยวซ้าย
ไฟแรง
สี่แยก
นะครับ สวยมากครับ วัด ไปแก้งคร้อนะครับ อ่านไม่ทันนะครับขออภัยด้วย
แยก
นี่ครับ
แยกป้ายเขียวเนี่ย เราจะต้องเลี้ยวซ้าย
นี่ครับแสงทองมอเตอร์ นะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับ เป็นด้านที่ ไป บ้านแท่นได้นะครับแล้วก็รวมถึงหนองเรือครับเขาเรียกว่า อยู่ชัยภูมิแล้วสามารถ ขับ ออกไปถึงขอนแก่นได้เลยนะครับ มีช่องไปได้เรื่อยๆนะครับเลยนี่ครับพาโชคมินิมาร์ท แว่นท็อปเจริญ เดี๋ยวนี้ก็ ไม่มีต้องเรียกว่าไม่มีใครแบบดูแบบ กระจอกแล้วนะครับว่าเขาไม่ได้แล้วนะครับอันนี้เขาพัฒนากันโอ้โหเจริญกัน ไปถึงไหนตอนไหนแล้วนะครับ ใช่ครับก็นับถอยหลังครับตอนนี้เหลืออีก17วินะครับผม ได้พากันชมเมืองคร่าวๆนะครับของแก้งคร้อ นะครับ รถเริ่มเยอะแล้วนะครับ ด้านข้างครับพัชรีผ้าม่าน โอเคต่อเลยครับผมนี่ครับ ชุมแพกับชัยภูมิทางหลวงหมายเลข201นะครับผมมีหุ่นยนต์อะไรนี่ <laughs> ว่ากันไปโอ้นี่บ้านไม้นะครับ หม้อน้ำ โอเคชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ นะครับ
ถ้ามีแยกเลี้ยวซ้าย ตรง
ไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ต ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับแต่มาขายถึงชัยภูมิกันเลยทีเดียว
แยกวัด ใช่
นะครับ โอเค
น่าจะเป็นแยกวัดไฟแดง
ได้คร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม แล้วพบกับผมต่อช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ